รกค่ะ กับอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ประมาณช่วงครึ่งปีแรกเหมือนกันก็คือเรื่องของแผ่นดินไหวรายการพี่ก็พูดเลยแล้วกันเนาะ <laughs> พม่า เพราะฉะนั้นจังหวัดที่ใกล้พม่าเตรียมตัว กรุงเทพรู้สึกถึงการสั่นสะเทือนค่ะ
คุณระบุเลยเหรอ
ระบุเพราะว่าท่านก็ให้เห็นมานานแล้วแหละ เพียงแต่ว่าเราไม่กล้าพูดตรงอื่น <laughs> อืม
แล้วเดี๋ยวพอรายการผมออกไปแล้วมันไม่ใช่ขึ้นมา
พี่ก็ปี๊ด <laughs> ไม่หรอกเราก็ยอมรับอยู่แล้ว เพราะว่ามันเห็นคือขอบนี้จริงๆอืมคือหนูเห็นหนูเห็นอันนี้มาตั้งแต่สองสามเดือนที่ผ่านมาแล้วคือแบบ
จริงเหรอ
มันพูดอย่างนั้นนะขอบนี้ขอบนี้แล้วมันขอบไหนวะ
แต่ทั้งหมดที่คุณพูดนี่คือคุณหวังดีนะอยากจะให้มีการเฝ้าระวังป้องกันเตรียมตัว
ใช่ ค่ะ ป้องกันดีที่สุดค่ะ
จากหนักจะได้กลายเป็นเบานะ
ใช่ค่ะ
อยากให้มองเจตนานี้นะ
ถูกต้องอยากให้
အဲဒီဗေဒင်ဆရာမကပေါ့နော်ဒီထိုင်းနိုင်ငံကဗေဒင်ဆရာမပေါ့သူကဒီနှစ်ထောင့်နှစ်ဆယ့်လေးခုနှစ်ကတည်းကသူကမြန်မာနိုင်ငံမှာငလျင်လှုပ်မယ်လို့ဟောထားတာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒီဆရာမကသူကအဲတော်တော်မှန်တယ်လို့ပြောလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒီဒီထိုင်းနိုင်ငံရဲ့ရွေးကောက်ပွဲမှာပေါ့နော်လိမ္မော်ရောင်ပိုင်မရဘူးလို့ပြောခဲ့တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီဟာလည်းသူပြောတဲ့စကားမှန်မှန်ခဲ့တယ်ပေါ့နော်ဟိုဟာနောက်ပြီးတော့ဒီကလေးလေးတွေကအမှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီကားမီးလောင်မဲ့ကိစ္စအဲ့ဒီဟာကိုလည်းသူကဟောခဲ့ပါသေးတယ်။